สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล
เมืองปราสาท
เมืองปราสาทอยู่กับคุณลุงอะไรครับ
มงคลใจแก้วสิริ
มงคลใจแก้วศิรินะครับ ตอนนี้เราอยู่ก็ตรงไหนครับนี่น้ำมันไหลแรงแท้นะมาดูเวทเวทอ่ะเช็คโอเคโอ้เดี๋ยวเราแป๊บนึงค่อยคุย นี่มันโหมาเนี่ย เออยังไง เห็นแล้ว
มาจากลำยังไกล
<laughs> เห็นแล้วดีอกดีใจนะครับ แต่ลองเล่าให้ฟังนะครับ <laughs> สวัสดีครับลุงได้ถึงไหมเดี๋ยวไปคุยกันได้ถึงไหม ไม่ได้ด้วย <laughs> ส่งมานี่ครับโอเคครับอ่ะครับ เราอยู่กันไหนครับลองเล่าให้ฟังครับ
นี่อยู่ตรง ฝายน้ำล้นบ้านดอนเท้า
ฝายน้ำล้นบ้านนนเท่าอันนี้เขานนเท่าเลยเนี่ย
ครับ เจ้าเขตดอนเท้าครับเขตติดต่อกับโนนตะการ
อ๋อแสดงว่าทั้งนี้เป็นบ้านดอนเท่า
ดอนเท้าครับ
ทั้งนี้เป็นบ้าน
โนนตะกลาง
นนตากลางครับอำตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองวันนี้วันที่สิบเอ็ดกันยายนหกสี่ ลองเล่าให้ฟังนะครับน้ำมันมาจากไหนแล้วมันกระจายไปทางไหนดึงนะครับลองเล่าให้ฟังหน่อย
น้ำนี้มันก็มาจากโนนไทยแหละมั้ง
นั่น
อันนี้คลองท่าแคมารวมตรงคลองท่าแค เขาเรียกคลองท่าแคตรงนี้
อ่ะอันนี้คลองท่าแค
ครับ อ่างโนนตะกลาง
ไปลงอ่างโนนตะกลางแต่ทำไมมันมาสองแยกสองทางนี่ครับ
อันนี้มันเขาขุดลอกไปโอ้มีวนไปที่ที่เก่าที่เดียวกัน
อ่ะ มันจะเป็นอ่างใหญ่อันนี้วนไปเจออ่างเนาะ
ครับ
อันนี้ก็วนไปเจออ่างเหมือนกัน
ครับที่เดียวกัน
อยู่เจอกันที่นี่ เอ่อผมถามทั้งทางนี้นะครับวันนี้มัน รู้สึกมันมันแรงผิดปกติไหมครับลุงมาทาง
ครับน้ำก็ขึ้นแรง
ขึ้นเนี่ย
ครับขึ้นเรื่อยๆ
ถือว่า มันมันมาเดี๋ยว มันข้ามทางจะถามไงทางโนนไทยข้ามลอดไอ้ถนนไอ้ โคราชไปทางชัยภูมิใช่ไหม
ใช่ครับ
มันลอดมาเนี่ย
หลอดมาตรงหวยกองแกงเขาเรียกหวยกองแกงใช่ไหม
ลอด หวยกองแกง
ครับ
ผมไม่รู้จัก <laughs> หวยทาแค
หวยท่าแคนั่นแหละ ครับ
อยู่แถวตำบล
หมดคนไทยนี่ก็ท่าแค
นนไทยอยู่ในเขตนนไทยอยู่เนาะ
ครับ
แล้วก็เข้ามาเมืองปราสาท
ประมาณประมาณด่านจากก่อนตะข้อด่านจาก
น่าจะเป็นของไทยของเมือง
เมืองของคนไทยคือกัน
นนไทย นนไทย
ครับ
แล้วมาถึงจะเข้าเมือง
มาถึงมาถึงไอ้เขาเรียกอะไรล่ะ
ผมไม่รู้จัก
เนี่ย
<laughs> ลืมจอด
เออ
ทีนี้เขาเขามาเนี่ยมันจะผ่านผ่านอะไรมาดึกมาก่อนจะเขา
มาว่าผ่านอ่าง ลานตะข้อเนี่ยด่านจากครับ
ผ่านตะข้อ ด่านจาก เอาวันจากนี้เป็นของคนไทยอยู่เนาะ
ครับ
แล้วนี่ก็เขามามาถึงเมืองปราสาทเลย โอเคเนาะ ที่มาก็
มามาลงตรงคลองท่าแคเนี่ยลงมาอ่างดอนเต่า
เอามาอันนี้เขาเรียกของท่าแคต่อมาบึงตะกาง
ครับ
แล้วก็บึงตะกางก็แยกกระจายไป
ไปไปลำปะตาด
ไปลำปราสาท
เดี๋ยวก็ไปลำโกหงแยก
ลำกระหง ตอนนี้ลำกระหงก็ทยอยปล่อยน้ำได้สามวันนี่ที่คุณลุงบอกเพราะนั้นลำกระหงเตรียมรับน้ำเลยครับ เพราะว่าน้ำมันมาแรง มันจะอันนี้มาได้จักวันแรงๆแบบนี้
มา เริ่ม
พิกเจอร์ทู
สี่ห้าวันนี่แหละครับ
สี่ห้าวัน ถือว่า ถือว่าโอเคเนาะ <laughs> ลุงเคย ไอปีที่แล้วมันถึงไหนครับมันถึงนี่ไหมหรือยังยังขนาดเนี่ยที่ที่มันน้ำโหงโหงหลายๆน่ะมันท่วมท่วมกันน่ะ
มันถ้าท่วมมันก็ เยอะกว่านี้หน่อย
มันถึงนี่เหรอประมาณ
ครับ
เนาะ ทีนี้ก็ ที่นี่ตอนนี้เขากำลังอะไรนะปิดเอ่อ
ขุดคลองขุดลอก
ขุดคลองขุดลอกอ่าง
ขุดลอกอ่างอยู่เดี๋ยวเลยทำทางเบี่ยงให้ไปลำโพง
ทางหลงทางเบียง ไอ้ปิดไอ้ตรงช่องอะไรกันอะไรประตูระบายน้ำที่ไปทางซ้ายมือเนาะ
ครับ
แต่นี่มีมีอีกเส้นหนึ่งที่ไปกะเพรามีไหมที่บริเวณ
นั่นแหละไปกะเพราเป็นหนึ่งแยกไปกะเพราหนองกระชุดบ้านกระถินมันมีเมือง
ไอ้ ไอ้ไอ้ไปทางซ้ายมือไอ้อันเดียวกันใช่ไหม
ครับครับเดี๋ยวมันไปแยกตรงถนนดำเนี่ย
แยกขาขาไม่ได้แยกหรือว่า
มันมันมันยังไม่ข้ามมันแยกช่วง นั้นข้างในนี่
ข้างในก่อนจะแยกใช่ไหม
ไปกะเพราเมืองหนึ่งแล้วก็ไปลำโพงเมืองหนึ่งแยกกัน
อ๋อโอเคครับตอนนี้ก็ได้รับความรู้นะครับ แสดงว่าทางกะเพราน้ำก็เริ่มปล่อยทางลำกระหงก็เริ่มปล่อยถึงเนาะ
ครับ เขาไปดูบางทีนึงกำลังเปิดเขาบึงที่ขุดใหม่
ตรงไหนตรงไหน
มันมีบึงโนนแคที่เขาขุดดูร้อยไร่ อยู่ตะวันออกบ้านกะเพรา
ตะวันออกเอาสมมติกะเพราวัดกะเพราอยู่นี่เนาะนี่เส้นไปกะเพราตรงไหนจะมันอยู่ตรงไหน
ครับ ไปอยู่ตรงตรง
มันมีมันมีทางไปไหม
มี
ถึงถึงตัววัดกะเพรายัง บึง
ไปเลยเข้าไปจักมันกิโลหนึ่ง ออกจากหมู่บ้านไป
ออกหมู่บ้านไปแล้วอยู่ทางขวามือเนี่ย
ครับโนนแคก็เรียกโนนแค
บ้านโนนแกตอนนี้น้ำทยอยลงเลยเนี่ยมันต้องมันมัน
น้ำจะลงจะลงไม่เช้านี่
มันก็ต้องเอานี่จากนี่ไปใช่ไหม
จากนี่เลยครับ
อ๋อ บึงกะเพราด้วยครับบึงกะเพราก็น้ำก็จะไปแล้วนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เตรียมทำท่า เก็บน้ำไว้นะครับมีกะเพรามีดอนนาด
น้องก็ฉุดไปกินไปนั่น
น้องกระชุด กระถินรับน้ำกำลังปล่อยแต่ประมาณสักสามวันแล้วโอเคครับตรงนี้ก็มีความภูมิอกภูมิใจชาวบ้านเห็นชาวบ้านน้ำกำลังไปคงจะได้เข้ากันดี
ผมว่าใต้คานเลย
ได้ไหม ได้ไหม
ยักหัวเลยว่าล่ม
<laughs> มันลื่นเลยเนี่ย
ต่อไปนี่มันวนไปนู่นได้ไปอ่าง
ไปอ่างไง
มันวนรอบมันวนรอบมาตรงบอลที่เรานั่ง
ไปอ่าง พออ่างมาแล้วก็มาตักมาตรงนี้อ๋อมันไก่ไหมทางก็เป็นแบบนี้ดีๆเนาะ
ทางก็ไปได้
ไม่ใช่เหมือนมาทางมานี่นะ <laughs> วันนี้ขอบคุณ
ครับ
อบต
มงคล
มงคล
ครับเลยใจแคบ
ใจแก้วสิรินะครับขอบคุณนะครับที่ให้ความรู้ครับครับ